ขอบคุณครับ อืม ไม่เป็นอะไรเลย หายไปไหนวะ เออ ทำไมช็อตได้วะ โอ้
บาส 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 บาส
เอ้าพี่
อือฮึ
กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
กลับมาเมื่อกี้ข้าวอยู่ข้างล่างนะพี่ซื้อไว้ให้
อืม
แฟนโทรมาเท่าไหร่ไม่คอแล้ว
อืม
พี่ไปอาบน้ำก่อนนะ
ครับ
อือฮึ
ไปมิดคอเลยนี่หว่า
บาสบาส
ฮะ
หยิบฟองน้ำให้พี่หน่อย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บนชั้นมั้งมีถุงสีขาวอ่ะ
ถุงสีขาวเหรอ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
บาสได้ยัง
เออได้แล้ว
Thank you.
เกิดอะไรขึ้นวะ
นี่ไงวันนี้วันครบรอบอ่ะเขาเห็นตัวเองชอบปั่นจักรยานอ่ะ นี่เขาซื้อมาให้ ใส่ให้ไหม
อืม
พอดีหรือเปล่าเนี่ย
อืมเล็กไป
อ่ะเหมาะกับแกเลย
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอก เอาบาสเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ แบบจับของแล้วมันเห็นภาพนู่นภาพนี่อะ
แกจะวูเปล่าวะ
ผมว่าไม่น่าใช่นะ อย่างพี่ไปซื้อพวกโฟมล้างหน้ามาใช่ไหม
อือฮึ
แล้วผมเห็นพี่ไปซื้อที่ซูเปอร์หน้าปากซอย
เออ
แล้วผมก็เห็นพี่อ่ะจ่ายแบงค์ห้าสิบ
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละที่ผมบอกว่าผมเห็นอ่ะ ผมก็เห็นตามที่ผมเล่าเมื่อกี้
มันก็เป็นปกติปะวะพี่ก็ซื้อร้านหน้าปากซอยอยู่แล้วปะ
มันก็ใช่ แต่ว่าถ้าพี่ไม่เชื่อนะ พี่ลองเปิดดูใบเสร็จเลย แล้วพี่ดูเวลานะ
แล้ว อืม
สองทุ่มยี่สิบเอ็ด แล้วก็สี่สิบหกวิชัวร์
รู้ได้ไงวะ
ก็นั่นแหละ รู้ได้ไงก็ผมเห็นน่ะ จริง
อืม
ๆ นี่ผมซีเรียสมากเลยแบบ ผมจับอะไรมันก็เห็นน่ะ
ลองหาในเน็ตไหมเผื่อมันจะมีว่าเป็นไร
ก็ดีนะพี่
อืม
อาการแกเป็นไงวะ
น่าจะเป็นพวกพลังจิตป่ะพี่
พลังจิต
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 ใจใดอ่ะ
มีปะพุทธศาสนาธรรมะพระไตรปิฎกลึกลับไม่ใช่
เนี่ย
<laughs> พลังจิตเลยวะลองดูดิใช่ปะวะ
พลังจิตรูปแบบต่างๆ
อือฮึ พิโคมิทรีอ่านความทรงจำที่คนอื่นได้ อ่านความทรงจำที่ฝังอยู่จากสิ่งของและสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง โดยเฉพาะจะเห็นชัดกับความทรงจำที่ฝังแน่น เช่น คนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น หรือแผ่ความคิดบางอย่างออกมาอย่างรุนแรง สถานที่ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ หรือสถานที่ที่มีความนึกคิดของคนที่คิดจะฆ่าตัวตายด้วยความเศร้าอย่างรุนแรงเป็นต้น โดยมักจะอ่านจากการแตะสัมผัสหรือเพ่งความรู้สึก บาสฟังพี่อยู่ปะเนี่ย
ฮะก็ฟังอยู่ แต่เป็นห่วงแฟนอะ
ทำไมอ่ะ
โทรไปแล้วเขาก็ไม่รับอ่ะ
ไม่ลองไปหาเขาล่ะ
อืม ก็ได้นะ
อืม
งั้นเดี๋ยวไปหาเขาก่อนละกัน
โอเคไปดีล่ะ
เรื่อง อืม โอเคครับไปก่อนนะ
ตัวเองเนี่ยถ้าจะมาห้องเขาอ่ะเดี๋ยวเขาจะเก็บกุญแจไว้ให้นะ ตัวเองว่าเขาจะเก็บกุญแจไว้ที่ไหนดีอ่ะ
อืม กล่องหลอดไฟนี้ก็ได้นะ
กล่องหลอดไฟเหรอ
อือฮึ
งั้นเขาเอากุญแจใส่กล่องหลอดไฟไว้นะ
อืม อย่างนี้จะมาห้องตัวก็ หยิบเลยเนาะ
ใช่ตัวเองก็หยิบจากในนี้แล้วก็เข้าห้องเขาได้เลย
แหมตัว มาอยู่ตรงนี้เอง เขาโทรไปตั้งหลายสายทำไมไม่รับ ชอบทำให้เป็นห่วงอยู่เรื่อย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะ เฮ้ยเลือด เลือดจริงเหรอ เลือดอะไรวะ เอ้าแฮม
ฮะมีอะไร
มึงเห็นเอิญปะ
ไม่นะ เออ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนกูจะเห็นไอเอิญว่ะ
อยู่ไหนวะ
หน้าอยู่แถวปากซอยมั้งหน้าใช่
เออเข้าใจ
เฮ้ยมีอะไรวะ
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเสียงรถชนเลยอ่ะ รถชนเหรอ เฮ้ยตัว
ตัวอะไรเหรอ
เฮ้ย อยู่นี่ได้ไงอ่ะ
เดินมาดิ
แล้วเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรสักหน่อย สบายดีปกติดี
ไม่ก็ตะกี้อะเราเห็นแบบมีคนอยู่ในห้องตัว
อ๋อ เขาสั่งของมา แล้วคนส่งของเขาเอาของมาส่ง
ถือมีดด้วยเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ ก็เขาแกะของไม่ออก แล้วคนส่งของก็ต้องช่วยเขาแกะ
อ๋อ เออ แล้วก็มีเลือดอยู่ในขยะด้วย
ไม่ใช่เลือด เขาหาตังค์แล้วเขาทำน้ำยาทาเล็บตกแตก
อ๋อ
สีโปรดเขาด้วยน่ะ สีแดงเลย
เราก็นึกว่าเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย
อืม โอเค ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
เป็นห่วงเขาอะดิ
ใครเป็นห่วงไม่มีอ่ะ
โกรธปะเนี่ย
ไม่ได้โกรธ
อ่ะดีกัน ดีกันนะ
อืมไม่เอา
ทำไมไม่ดีกันอ่ะ
ไปไปไปขึ้นห้องดีกว่าเนาะ
งั้นเข้าไปเปิดประตูรอก่อนนะ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยเจ้าทำให้เป็นห่วงอยู่เรื่องเลย เออรอด้วย พี่
ทำอะไรอยู่คะ เพิ่มเหงื่อต้องไปฉากวิ่ง
อ๋อโอเคไม่มีเสียง
เนี่ย
เออรอด้วย
หนึ่ง สอง สาม